ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบทานขนมครกเป็นคนที่เรียบร้อย ไม่ค่อยพูด และขาดความมั่นใจ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะเจ้าแม่หวานเย็นจากบางลำพูเจ๊ไทย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะคุณกันที่มาอัครธรรมากุลนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้ขายมา 20 กว่าปีแล้วเกือบ 30 ปีแล้วใช่ไหมคะเจ๊ไทยค่ะสำหรับโบเกีย
ได้แล้วค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
เกือบกี่ปีนะคะ
เกือบ30ได้แล้วค่ะ
ค่ะประมาณ 29 ปีเลย
นานมาก
ได้ค่ะ29 ปี
ร้านอยู่ตรงไหนคะเจ๊ไทย
อยู่เชิงสะพานบางลำพูค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะขายมาอย่างมั่นคงเป็นที่ชื่นชอบของคนแถวนั้นเรียกว่าแล้วก็คนทั่วกรุงเทพทั่วประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ
แต่กว่าจะมาขายโบเกียได้แล้วก็มั่นคงอย่างนี้เนี่ยขายมาแล้วหลายอย่าง
ขายมาหลายอย่างค่ะตั้งแต่ลูกชิ้นเนื้องัวค่ะ
มีอะไรบ้างคะ ค่ะ
ลูกชิ้นเนื้องัวของพ่อแม่แล้วเสร็จแล้วก็ตัวเองมาทำเองก็คือมาขายส้มตำ
ค่ะ ขายส้มตำ
ขายน้ำส้มคั้น
น้ำส้มคั้น
ค่ะ
ขายขนมหวานธรรมดา
โอ้ขนมหวานธรรมดา
ค่ะ
จะได้โอกาสว่าคือเป็นวันนี้ของโป๊กเกียอยู่ได้นานหน่อย
ค่ะ อ๋อแล้วมาถึงบ็อกเกียได้ยังไงทำไมถึงมาขายบ็อกเกียเพราะจริงๆเป็นของหายากนะคะ
คือ ของไหหลำขนมจีนเป็นขนมของคนจีนไหหลำ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอลูกๆเริ่มโตหน่อยก็มาหัดมาช่วยกันปั้นโป๊กเกียแล้วขายของ
อ๋
อุ้ยนี่ปั้นเองเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ
ใช้มือปั้น
ปั้นเองค่ะโป๊ก
โหหนู
ค่ะ
เกียต้องปั้นเองค่ะ
คิดว่าเป็นเครื่องปั๊มอะไรสักอย่างแล้ว
เข้าเครื่องเนาะ
ปั้นไม่ได้ค่ะปั๊มแล้วมันไม่สวย
ปั๊มแล้วมันไม่สวย
มันไม่เหนียวด้วยค่ะ
มีหน้า
ค่ะ
สุดยอดอ่ะเหมือนเส้นผมเลยอ่ะ
ใช่ไหมเจ๊ไทยเล่าพี่น่าฟังบอกว่ากว่าจะได้โบเกียแต่ละเส้นเนี่ยปั้นด้วยมือ
ค่ะ
ใช้มือค่ะ
อย่างคนเก่งๆเนี่ยนะคะจะได้อย่างมาก2เส้นต่อ
โอ้คะ
ใช่ค่ะต่อครั้ง
ครั้งแต่ถ้าธรรมดาเนี่ยได้ครั้งละ 1 เส้น
เราตุน
โอ้โ
ค่ะ
นะ
ห
แล้วได้สูตรมาจากไหนคะเจ๊ไทย
จากคนจีนคนแก่ไหหลำ
ค่ะ
มาชอบขายโป๊กเกียอยู่แล้วเราไปช่วยเขาปั้นโป๊กเกีย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยฝึกจากเขามาได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายคือทำเป็นครูพักรักจำอ่ะ
ครูพักรักจำ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้จากเขามาตอนนี้เขาก็อายุมากแล้ว90 กว่าแล้ว
90 กว่า
ค่ะ
ค่ะคนแก่คนนี้ยังอยู่ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่ ค่ะแต่จริงๆตอนที่เรียนเนี่ยเจ๊ไทยค่ะไปเรียนแต่เด็กๆเลย 7 ขวบ
ไปฝึกก็ช่วยเขาปั้นค่ะ
ค่ะ
ปั้นก่อนแล้วจะได้กินขนมมาถ้วยหนึ่งตั้งแต่เด็กๆจะได้ของหวานอันนี้มากินสมัยก่อนตัวเองลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ากว่าจะได้วันนี้ว่าต้องอาศัยเรื่อยๆแล้วก็ลูกก็โตมาในการทำงาน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรียนจบอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็น
ลูกชาย3 คน
ค่ะ 3 คนเห็นเจ๊ไทยเล่าให้น่าฟังบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะคะไปโรงเรียนแล้วกลับมาเนี่ยว่างไม่มีอะไรทำ
โอ้
ไม่มีงาน
ค่ะ
ก็ไปช่วยคุณป้าข้างบ้านซึ่งขายบ็อกเกียนี่แหละ
ทำ ใช่ค่ะ
อ่า
ปั้นบ็อกเกียทุกวัน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็จะได้ขนมบ็อกเกีย
โอเคหนึ่งฟรีหนึ่งถ้วย
ราคา1 สลึงฟรี1ถ้วยเป็นค่าตอบแทน
ใช่ค่ะค่าตอบแทน
นี่มีให้หนูปั้นไหมคะวันนี้
แต่ วันนี้จะได้ลองใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมมาค่ะ
แล้วก็อดฟรีนะคะ
ไม่แต่ว่าไก่ว่านะมันไม่ใช่แค่ปั้นเราได้กินหนึ่งถ้วยเท่านั้นแต่ว่าคุณค่ามันคือนี่คืออาชีพ
ค่ะ
<laughs> อาชีพ
ปัจจุบันนะ
ใช่
ปัจจุบันเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
ก็ได้ลูกๆเรียนหนังสือมาได้ก็
ใครจะรู้เนาะ โอ้
ค่ะ
หรือช่วยกันทำอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครฟังเรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยแค่ไปทำไอ้นี่นี่คุณ
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ
อาจจะได้อะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ใช่
นะ
คะ
ค่ะ
อนาคตเนาะ
และสูตร
เนาะ
อันเป็นสูตรโบราณเลยค่ะของคนจีนไหหลำ
โบราณหาได้ไม่ยากไม่ง่าย
สูตรโบราณด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเห็นเดี๋ยวจะถ่ายเล่าให้น้าฟังบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ย ทางบ้านนะคะขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวลำบากทีนี้พอแต่งงานใช่ไหมคะ
ลำบากค่ะเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัว พ่อแม่แล้วพ่อแม่เสียแล้วแต่งงานไปแล้วค่ะ
ก็ต้องแยกออก
ค่ะ
แยกอาชีพออกมาที่ว่า
มา ค่ะ
ค่ะ
มาขายแล้วขายเนื้องัวขาย
อืม
ค่ะ
ก็ขายไม่ดี
ทำไมถึงขายไม่ดี
ค่ะ
เพราะตัวเองไม่ได้กินเนื้อ
คะ
อ๋
อ๋อขัดแย้งไง
อ๋อ
อใช่
ขัด
ไม่กิน
ใช่
แย้ง
เนื้อแล้วขายไม่ค่อยดีทำแล้วมันไม่ได้กำไรนะก็เลย
ก็เลยไม่ได้ชิมไง
เออ
อืม
เลิก
ค่ะ
อืม
พอเลิกเสร็จก็มาหาอาชีพใหม่
ค่ะ
ไปขายส้มตำที่วงเวียนใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ขายดีไม่ใช่เหรอคะ
ส้มตำวงเวียนใหญ่ขายดีเสร็จน้องแฟนก็ทวงบ้านคืนก็หมดสิทธิ์อีก
อ๋อถูกเอาที่คืนก็ต้องเปลี่ยนอาชีพอีก
อาชีพอีกก็เลยมา
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาทำโบเกียเลยไม่รู้ทำอะไรแล้วตอนนี้สุด
ค่ะ เออ
ค่ะ
ทางของเราแล้ว
แต่จริงๆเนี่ยมีจุดพลิกผันคือตรงที่จะมาขายโบเกียเนี่ยมีคนอยากจะขายกิจการพอดี
แล้ว ใช่ พอดีเขาเลิกค่ะเขาไม่ต้อง
อืม
อ๋อ
ขายเราเขาเลิกแล้วเราก็เลยสวมได้ที่ว่า
ค่ะ
อ
เออ
เราเป็นอยู่แล้วเราไม่
ืม
ค่ะ
ต้องถามเขา
อ
มาสวมกิจการของเขาแต่สูตรเขาเราไม่ต้องนะ
ื ม
เราไม่ต้องค่ะเป็นมาเหล็ก
เพราะเราเป็นมาตั้งแต่เด็ก
เป็น
แล้วใช่
แล้ว
แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
นั่นไง
ไม่ถามสูตรเขาเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าเรารู้สูตรแล้วเราก็เลยมาขายเอง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
จากลูกค้าบอกนี่แข็งไปอะไรไปเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปรับปรุงใหม่
ค่ะ
อ๋อ
ก็เราก็ทำทุกวันนี้ก็โอเคได้แล้ว
อ๋อ
เข้าที่เลย สูตรนี้นุ่มปาก
เออ
ความเหนียวนี่นุ่มลิ้น
เออ
นิ่ม
โอ้ยความหวานกำลังพอดีอมอยู่ในคอแล้วกลืนลงไปแล้วมัน
อยากชิมเลยอ่ะ
ได้เลยค่ะ
แหมหอมเลย
เมื่อกี้มี SMS
เดี๋ยว
ค่ะ
มาค่ะเจ๊ไทยบอกว่าเคยไปทานแล้วอร่อยจริงๆ
เ
โอ้
ค่ะ
นั่นไง
ขอบคุณมากค่ะ
ออ
นะมี
confirm
ค่ะ
confirm จากคนดูเจ๊ไทยขาขออนุญาตย้อนกลับไปนิดเดียวเมื่อสัก
ค่ะ
ได้ค่ะ
ครู่บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว
เนื้อวัว
อืม
แล้วก็มามีอะไรนะส้มตำด้วยอ่ะหนูแอบ
ส้มตำ
ค่ะ
ได้ยินอ่ะ
เออมาได้ไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจากว่ากระโดดจากก๋วยเตี๋ยวมาเป็นส้มตำมาเป็นขนมหวานเลยนะคะส้มตำนี่ยังไงไปได้สูตรไปอะไรมา
ก็ดูเข้ามาครูพักรักจำอีกแล้ว
อีกแล้ว
อื ม
และพี่น้องสองคนช่วยกันมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งก็มาช่วย
เก่งเนาะ อื ม
ค่ะ
กันทำ
แล้วทุกวัน
ก็ได้
อืม
นี้ยังแบบตำได้ไหม
ไม่ได้ตำแล้วค่ะมาขายโป๊กเกียเวลาโป๊กเกียวันหนึ่งก็หมดแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเราตำกินเองในครอบครัวนี้ยังจำสูตรยังทำได้
เออ
ก็คือบ้านที่บ้านทานไม่แบบต้มตำไทยพวกปลาลงปลาร้าไม่ใส่
อยู่ไหม อ๋อได้หลากหลายนะ
อ๋ออื ม
ก็นี่คือก็กระโดดจากส้มตำมาเป็นขนมหวาน
ค่ะเออ
เชิญต่อได้เลยค่ะพี่นีน่าค่ะ
เห็นเจ๊ไทยบอก
เข้าสู่โหมดคำถาม
เข้าสู่หมวดคำถามเนอะเห็นเจ๊ไทยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะปั้นได้แต่ละเส้นเนี่ยมันยาก
ค่ะ
ยากค่ะ
ลำบากจริงแล้วต้องทำทุกเช้า
ทำค่ะทำ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทุกเช้าค่ะ
ทำทิ้งไว้ไม่ได้เหรอคะ
ช่วย
ทำไว้
เออ
แล้วค่อยต้มทีเดียว
ก็ต้องแช่เย็น
ค่ะ
แช่ตู้เย็นแล้วก็มาลวกเอาทีนึง
อื
อ๋อแต่มันก็
ถ้าเราทำเป็นแป้งแล้ว
ม
จะไม่สดเท่าใช่ไหม
มามันจะไม่สดเท่าอันนี้เราทำ
ไม่สด
โหแล้วอันเนี้ยถ้าทำเนี่ยเคยกินแบบร้านที่แบบตรงแกนกลางมันยังเป็นแป้งอยู่ไหมมันยัง
ทุกวัน นั่นน่ะ
เออยังกรุบๆ
แข็งแข็ง
ก็ไม่สุกไม่สุก
อะนะ
ถ้ามันมันจะไม่อร่อยอ่ะมันจะแบบไม่ได้
อันนั้นน่ะไม่สุก
ค่ะ
เนาะ
สุกสุกดิบดิบค่ะ
อ๋อไม่สุกเจ๊บอก
เอาอย่างนี้
อืม
ไม่สุก
ให้เจ๊ไทยเล่าให้เราฟังดีกว่าว่าสูตรของเจ๊ไทยเนี่ยนะคะมีธัญพืชหลากหลายแบบมีอะไรบ้าง
ค่ะ
คือถั่ว
ค่ะ
นะคะ
แดงเม็ดใหญ่แ
ถั่ว
ค่ะ
ล้วก็วุ้นมะพร้าว
แดง วุ้นมะพร้
ค่ะ
ถั่วแดงเล็ก
าว
ค่ะ
อืม
เม็ดบัว
ค่ะ
ค่ะชอบมากค่ะ
มัน
ชอบสุดๆค่ะ
ค่ะ
แปะกล้วยค่ะ
โอ้ยความจำดีค่ะ
ค่ะ
ชอบทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มี
แล้วก็อันนี้ถ้าเผื่อคนไทยก็เรียกลอกช่องเย็นนะคะ
อันนี้
ลอดช่องเย
มาช่องเย็น
คน็จีนก็เรียกเหลียงหุ่ง
น เหลียงห้อง
เลี่ยงหุ้ง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ
มีเหลืองอ่ะ
มีเรื่องไม่ได้เอามาเอาแต่อัน
ค่ะ
อ๋อ
นี้มา
เหลียงหุ้งเออ
มีเหลืองอ่ะอันนั้นมีเรื่องมานี่ไม่ได้ค่ะหนูกลัวอันนั้นมีเรื่องอะหนูกลัวมีเหลืองอะ
มีเหลืองนะเออ
อันนี้คือโบเกียค่ะ
อ่า
นี
ค่ะ
่
สูตรยากก็คือตัวนี้ตัวเดียวที่ยากมากเลยกว่าจะปั้นออกมาได้
ค่ะ อันนี้นางเอก ค่ะ
เพราะต้องใส่น้ำเหรอคะ
เพราะว่าตัวนี้ต้องใส่น้ำมันจะเป็นก้อนๆเวลาพี่
อ่า
อ๋อ
ทานแล้วจะได้กระจายตัวมาได้มันน่าจะเป็นขอบเป็นก้อนๆหมด
ค่ะ อ๋อ
เวลาคุณซื้อไปคุณก็ไปเวฟได้ก่อนจะเวฟก็ใส่น้ำสักหนึ่งช้อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวฟออกมาอุ้ยโทษพี่แล้วเวฟออกมาแล้วมันจะไม่เป็นก้อนค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออใช่ไหมเจ๊ไทยบอกว่าเวลาคนมาซื้อเนี่ยชอบสั่งบอกว่าเอา
โอ้ยมันดูแบบมหัศ
ขอแป้งเยอะ
โบกเกียเยอะๆนะคะและ
โอ้โหพี่นีน่าคนมาซื้อเยอะมาก
เวลา ใช่ไหมฮะ เนอะใช่ไหม
ต่อแถวกันแบบ
ๆน้องก็มาทานที่ร้านทีแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเราเคยไปถ่ายสกู๊ปนี่แหละรายการนี้พี่ๆก็ดูใช่ไหมคะตอนนั้นคือแบบคนตอนขณะกำลังถ่ายอยู่อ่ะคนก็มายืนต่อแล้วอ่ะเหมือนแบบเธอรีบถ่ายเร็วๆสิ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ เออ
ฉันจะกิน ฉันจะได้หม่ำบ้าง
ใช่ค่ะ
อร่อยนะ
เออ
อร่อยไหม
ค่ะ
เป็นไงเมื่อกี้แอบเห็น
อร่อยดี
อร่อยไหม
ดิ้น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 เข้าไปในปากอยู่
ล
หนูเห็น
ตัวนึง
องชิมไหมคะ
มันดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นแล้วมันโดดเข้ามาในปากหนูเฉยเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้เจ๊ไทยถามว่าอะไรนะคะ
ลองชิมกันเลยไหมคะ
ชิมค่ะ
เราอยากชิม
ได้เลย
อยากชิมค่ะ
เห็นว่ามันดิ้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 นก็เลยเอ๊ะอยากรู้
ได้เลยค่ะ
เจ๊ไทยค่ะ
เจ๊หนูอยากรู้ว่าแล้วแบบว่าคุณสมบัติของโปเกียเนี่ยค่ะมันมี
เออ ค่ะ
มัน
ข้อดียังไงกินแล้วเย็น
เออ
กินแล้วเย็นแล้ว
สดชื่นช่วยให้
เออ
สดชื่นค่ะบรรยายที่ว่าร้อนๆเนี่ยทานแล้ว
ร่าง เป็นไง
ค่ะเอ
อร่อย
ค่ะ
อ
อากาศร้อนแล้วทานอร่อยเย็นชื่นใจ
สดชื่นเลย
คือช่วยให้สุขภาพไม่เครียดว่างั้นเถอะ
ก็ได้เลยค่ะนั่งที่
แต่ ถ้ากินเยอะก็เครียดเพราะอ้วนอย่างนี้ได้ไหม
ถ้า
เจ๊ขาจริงนะหนูอยากรู้นี่อู้รวดเร็วมากเจ๊
อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
ใส่ด้วยภายในเวลา 3 วินาที
น้ำตาลทรายแดงนะคะ
เนี่ยเป็นน้ำเชื่อมที่เป็นน้ำตาลทรายแดงอ่ะ
อ่า คือจริงๆเลือกได้มีทั้งน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดง
ค่ะเลือกได้ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำลำไย
แล้วก็น้ำลำไย
น้ำลำไย
ใส่สองน้ำเลยได้ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะมันจะหวานมากเลยนะ
อ๋อหนูโอเค
เออ
เดี๋ยวชิมทีละถ้วยดีกว่า
มากค่ะ
ค่ะ
โอ้กินหวานไม่เอาหวานขนาดนี้
ได้เลยนะคะ
นี่อ่ะเอาไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นหนูหนูอยากน้ำลำไย
ได้ค่ะได้
ค่ะ
น้ำลำไย
ค่ะ เจ๊ไทยค่ะเวลาลูกค้าซื้อแล้วบอกว่าขอโบ
ค่ะ
อร่อยไหม
เกียเยอะๆเจ๊ไทยบอกว่ารู้สึกไงคะ
ยังไม่
ได้ค่ะ
ให้เยอะแต่ยังไงคะ
จะบอกว่าคิดตังค์เดี๋ยวบอกแม่ค้างกนะ แม่ค้าก็เลยให้เยอะได้เลย
เออ
คือต้อง
ถือว่าเรา
ค่ะ
บอกก่อนทานว่ามันหอมมันหอมกลิ่น
เออ
หอมน้ำตาลทรายแดงค่ะ
น้ำตาลทรายแดง
เออ
มากๆ
หอมมาก
แม้จะปั้นด้วยความยากลำบากแต่ถ้าลูกค้าขอนี่ให้ด้วยความเต็มใจ
ใช่ เราก็ต้องให้ความเต็มใจค่ะเพราะ
นะคะเออ
คิดเพิ่มไหมคะสรุป
ว่าบางคนชอบเยอะบางคนชอบน้อย
เอ
แล้วแต
ค่ะ
อ่ และธัญพืชนี่ทุกอย่างเชื่อมเองเลย
เราต้องให้ เชื่อมเองค่ะ
นะคะ
โอ้โห
อันนี้น้ำตาล ลำไยนะคะ
ค่ะ
น้ำ
น้ำลำไยแท้ๆ
หอม ค่ะ
แหมเจ๊ขาแล้วเจ๊คำนวณได้ยังไงว่า
เออ
น้ำเชื่อมตรงทุนนี้น้ำแข็งประมาณนี้เครื่องนั้นประมาณนี้แล้วมันจะได้สัดส่วนกัน
อ๋อก็กะเอา จะได้ค่ะ
เออ
อยู่ที่ประสบการณ์เราไหม
เรากะเราประสบการณ์ประจำแล้วเรารู้ว่า
อืม
จะไม่ต้องใส่น้ำแข็งเยอะ
อ๋อ
อันนี้น้ำลำไยค่ะ
ค่ะเอานี่
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
น่าเอาเลยตัวเองเดี๋ยวเรา
เอาแล้วโอเค
เดี๋ยวต่อ
ที่เหลือเป็นของเราเอง
ได้เลยค่ะ
เจ๊ขาเรามาถึงวันนี้ได้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเจ๊บอกว่าเราขุบน้องสองคนดูเด็กมีความสุขมากนะลูก
มีความสุขมีความสุขมาก
หัวเราะกันคิกคักคิกคักเจ๊บอกว่าครูพักรักจำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่มาจนถึงส้มตำแล้วก็จนมาถึงสูตรขนมหวานบางคนเขาก็พยายามครูรัก
คุณพ่อแม่ ใช่ค่ะ
อืม
พักจำนะแต่เขาก็ไม่ได้
ใช่
ค่ะ
ขนาดนี้มันมีเคล็ดลับของการ
มันมีเคล็ดลับในการทำของเราตั้งใจหน่อย
อืม
อ๋อ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราก็จะได้
ค่ะ อ
ขอืงพี่ทาน้ำแดงเดี๋ยวน้ำใหญ่
ม
ทานน้ำใจแล้วกันค่ะ
เอ
น้ำใจหนูให้สองน้ำเลย
อ
เห็นไหมนะเจ๊
ผสมสองน้ำเลย
ไม่แล้วเราตอนช่วงครูพักรักจำนี่เราก็ต้องแบบว่าสังเกตใช่ไหม
คอยดูเขาสังเกตเขาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
คอยสังเกตเขาเรื่อยๆว่า
อืม
ค่ะ
ของเขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วเราจะได้รู้สูตรว่าของเขาว่า เป็นยังไงแล้วเราก็มาชิมเรื่อย
อืม
อ๋อนี่ไง
ค่ะ
ๆเอาละค่ะเชิญค่ะ
เขาถึงบอกว่าการสังเกตเป็นครูที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และแล้ว
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะคะ
เจ๊ก็ส่งมาสองน้ำที่หนู
อีกถ้วยหนึ่ง
เอาค่ะเอา
เป็นไงอธิบายหน่อยสิ
เจ๊ค่ะ หนูอ่ะเติม
สองน้ำก็จะแบบไม่เข้มมาก
ค่ะ
ถ้าสีแดงอย่างเดียวก็น้ำจะเข้มหน่อยนึง
อืม
ค่ะ
หนูเติมมาทั้งหมด 2 ถ้วยแล้วค่ะ
แต่น้ำลำไยอร่อยมากเลยอ่ะ
อ่
หอม
หอม
า
จริงเหรอคะ
ค่ะ
อ่า
ไม่ลองไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองอีกถ้วยก็ได
นี้
อืม่
อร่อยจริงๆนะ
ค่ะ
เจ๊ไทยนี่ใจดีจริงๆเลย
คะสำหรับ เหมาะกับฤดูร้อนอ่ะใครที่อากาศร้อนๆ
อืม
อืม
ค่ะ
ไปทานแบบนี้แบบ มันรู้สึกว่าสดชื่นมากอ่ะ
อื
ใช่ไหม
ม
นี่พี่ไก่แอบไปรู้เคล็ดลับเจ๊อีกอย่างหนึ่งเหมือน
อร่อยมาก
อะไร
กันนะ
ค่ะ
คะเจ๊
เจ๊บอกว่าเส้น เจ๊ถามพี่ไก่ เจ๊ไก่กับเจ๊ไทยรวมกันบอกว่าเวลาเส้นต้มต้มเส้นเนี่ยค่ะเราต้องแบบว่าเพิ่งต้มก่อนเข้ารายการด้วยนะ
อืม
ใช่
อย่าต้มทิ้งไว้
ใช่ถูกต้องค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าต้มทิ้งไว้นานแล้วมันจะเป็นก้อนคุณก็ต้องใช้เวลามาขยี้ออกเสียเวลาถ้าเราทำไปกินไปนี่เส้นสดเลยอร่อย
อ๋อ แสดงว่าที่ร้านเจ๊ก็ต้องเป็นอย่างนี้
อืม
ทำอย่างนี้เหมือน
ค่ะ
ต้มไปวาง
กันค่ะ
ค่ะ
ไปต้มไปวางไป
สองน้ำหรือน้ำเดียวดี
อืม
น้ำเดียว
ยำยำอยู่
นี่ตกลงเราขายก๋วยเตี๋ยวหรือเราขายขนมหวานคะสองน้ำหรือน้ำเดียวอย่างนี้
อืมแต่มองผ่านๆแล้วหน้าตามันเหมือนแบบบะหมี่เหมือนกันนะคะเจ๊
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
ใช่ใช่ถ้าตัวนี้คล้ายๆบะหมี่ค่ะเพราะสีสันมันจะบอก
ไทย อืม
คุณผู้ชมอย่าว่าเชยนะคะเกิดมาไม่เคยกินเลยเส้น
ค่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน
อะไรเนี่ยโบเกียเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอกินเข้าไปนะคะ มันบริหารกรามอย่างดีมากเลย
บางคนอาจจะคิดว่าเกี๊ยวอี
อร่อยแล้วแบบว่า
ใช่ค่ะ
มันอร่อยแบบ มันไม่ใช่ขนมหวานที่แบบว่าเละๆในปากอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหนียวนุ่ม
ใช่ค่ะอันนี้ต้องเคี้ยวค่ะ
เหนียวนุ่มแล้วความหอมความหวานมันพอดีกันหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ
เออ
คำว่าฟินเนี่ยมันมาเลยค่ะ
ค่ะ
เจ๊หาไปอยู่แถวบ้านหนูบ้างไหมอะมีกี่สาขาแล้วทุกวันเนี้ย
ได้แล้ว <laughs> มีของคุณพี่น้องขายกันเองอ่ะไม่ได้ขาย
เจ๊เปิดตั้ง
ค่ะ
สาขาอื่น
สาขาเดียวเลยเหรอคะ
ถ้าสาขาอื่นก็จะมีคนมาเรียนต่อไป
อ๋อ
มาเรียนเราไปกระบี่
ขอแล้ว
ค่ะ
ไปขายที่กระบี่กับราชบุรี
ค่ะ
ค่ะ
สอนด้วยเหรอคะ
เจ๊ไทยค่ะ
สอนรับสอนด้วยค่ะ
เออจากที่บอกว่าไม่อยากจะสอนเนี่ยทำไมถึง
อ้าว
คนนั้นโทรมาถามบ่อย
มาสอนได้มีคน
อืม
ถามบ่อย
ๆช่วงนี้ยังมีอะไรอ่ะ ที่ แถวเชียงใหม่หรืออะไรเนี่ยแล้วก็
ๆค่ะ
อืม
พิษณุโลก
อ่า
เขาก็โทรมาถามว่าจะสอนไหมบอกว่ามันอยู่ไกลไงคุณจะมา
ค่ะ อืม
คุณต้องมาพักโรงแรม
อ่า
ถ้าไม่พักโรงแรมคุณจะไม่ทันเวลาการทำแป้ง
ค่ะ
อืม
แต่จริงแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็มา
สำคัญ
ค่ะ
เรียนกับเจ๊ไทยได้เลย
ได้ค่ะก็ละ
ค่าสูตรกี่บาทคะ
โทรไปติดต่อ
เก็บไว้ 6,000 บาท
โอ
ไม่เก็บแพง
ถูกม้าก
ก็ไปตั้งอาชีพได้เลยเนาะอืม
คือช่วยกัน ได้ค่ะ
จริงๆสูตรอาหารเขาขายกันเป็นหมื่นใช่หลายหมื่น
เป็นหมื่นใช่อันนี้เราว่าช่วย
อืม
ด้วย
กันช่วย
อืม
ค่ะ
กันคือเขาก็ไม่มีตังค์เยอะๆล่ะ
ค่ะ
อื
เราก็คิดว่าเราก็
อืม
ม
ช่วยกันไปแล้วกัน
ร้านเปิด
ค่ะ
เนี่ยใจดีเห็นไหม
ปกติกี่โมงอะคะ
10 โมงเช้าค่ะ
เป็นคนใจบุญด้วยอ่ะ
10 โมงเช้าถึงกี่โมงคะ
ถึง 3 โมงครึ่ง
ถึง3 โมงครึ่งขายเกลี้ยงทุกวัน
ค่ะ บางทีหมดก่อนไม่แน่
หมดก่อนใช่
หมดก่อน
ถ้าเขาสั่งเยอะๆนะบางที40-50 ชุดก็จะเร็วหน่อย
โอ้
เพราะบริษัท
ตอนนั้นที่ใช่ตอนนั้นที่ไปถ่ายเจ๊บอกว่าให้ไปเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
มันหมด
นั่นไง
โอ้โห
เพราะเครื่องจะโชว์ไม่สวยแล้วนะเพราะมันมาถึง
ค่ะ
ค่ะ
ร้านแล้ว
แล้วตอนนี้ลูกหลานคือแบบว่าเรียนจบแล้ว
อืม
ก็จะมีน้องสาวเป็นลูกมืออยู่คนหนึ่ง
ก็มาช่วยหมดเลยไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้ว
น้องมี
อืม
ลูกๆอ่ะ
มายืนกล้องแล้ว น้องมีมาเข้ากล้องแล้ว
โอ๊ย เจ๊อุตส่าห์เชิญขนาดนี้บีจ๋ามาเถอะนี่น้องบีเราสาเรียกน้องบีไปด้วยดูซิเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูน้องบีนะคะ
น้องมีค่ะ
เอ
ค่ะ
อ่าน
เจ๊
อ
สวัสดี
ว่าอะไร
ขา
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เขาเขียน
อ้าว
เจ๊
ะ
ว่า
แล้วเจ๊
ขา
ค่ะ
มารายการเราอย่างนี้แล้วใครจะดูร้านนะ
มาทางนี้เลยค่ะ
มาแล
คะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
้ว
ใช่
ไปเปิดใหม่
เดี๋ยวไปเปิดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไปทาน
เออ
เขียนว่าอะไร
ได้
สวัสดีค่ะ
ให้เขียน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่คนเดียวคนเดียว
สวัสดีค่ะ
นี่
เอาน้องสาวเข้าคนหนึ่ง
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเจ๊ก็เปิดเหมือนกันไปทานได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
10 โมง
ค่ะ
ได้ค่ะ
ถึงบ่าย 3เสร็จรายการแล้วปุ๊บเจ๊ไปขายแน่นอน
ค่ะ
อืม
นี่เป็นมีคนรีบโทร
ค่ะนี่มีออเดอร์มีออเดอร์
เจ๊หาออเดอร์มา
มา
รับ
เออ
เป็นยังไงแหละขายดีมากๆเลย
เลยกี่ถ้วยกี่ถ้วย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เจ๊รับจริง เจ๊รับจริงค่ะ
ฮัลโหล
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมุมตั้งคำถามเลยดีกว่านะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยาก
ฮัลโหลว่าไงคะ
เออ
จะร่วมสนุกนะคะรับโทรศัพท์ของเรา
ค่ะ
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 ง่ายมากๆเลยนะคะคุยกันมาทั้งตลอดรายการแบบนี้ค่ะว่า
จ้า
เจ๊เนี่ยเปิดร้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ร้านเจ๊เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะส่งข้อความมาใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะคะก็จะได้รับไปเลยเป็นโทรศัพท์ของเรานะค
อืม
ค่ะ
ค่
ะ
ตกลงเมื่อสักครู่ใครโทรมาคะเจ๊ค่ะ
ะ
ลูกค้าอะไรโทรมาสั่งอะไรไม่รู้ฟังนะไม่ชัด
เดี๋ยวค่อยโทรกลับกำลังออกรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง
จ้าจ้า
ค่ะ
อยู่นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยช่วยฝากเบอร์
ค่ะ
คุณ
โทรศัพท์เอาไว้นิดนึงใครที่อยากจะติดต่อโทรไปเบอร์ไหนคะเจ๊
ค่ะ
089-696-4422 ค่ะ
ค่ะมีเบอร์ 02ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ดีค่ะ 02ก็2819911ค่ะ
เบอร์อะไรคะ
อืม
ค่ะวันนี้ขอบคุณเจ๊ไทยมากๆเลยที่มาเยี่ยมรายการของเราขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
น้อง
สวัสดี
ค่ะ
ด้วยขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดี
ขอพูดคำเดียวปิดท้าย
สวัสดีค่ะ
ว่า
อร่อยจริงๆเหนือคำบรรยาย
จริงค่ะ
มากสดชื่น
ลาก่อนลาตรีสวัสดิ์เจ๊ค่ะ
ยัง
ยังเหรอ
ยัง
เจ๊เดี๋ยวเติมนี้ให้หนูหน่อยนะช่วงน้องโปรโมทอ่ะ
ช่วงหน้าโทรมาอีกแล้วโทรมาอีกแล้ว
เจ๊ใจดีมากเลยอ่ะ
ช่วงหน้าดีกว่าค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะใครที่เป็นแฟนคลับของเจมส์จินั่นเองนะคะเราจะพาไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ใกล้ชิดของเขาหนึ่งในซวงหนึ่งในดวงใจของเขาจะเป็นใครห้ามพลาดค่ะ
จ้า
ค่
ค่ะรวมถึง
โอเคค่
ะ
เรามีเรื่องราวของร่มด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยใครอยากจะหาซื้อร่มร่มดีร่มมีคุณภาพร่มสวยเนี่ยนะคะติดตามช่วงหน้าค่ะ
ะ ค่ะ
ค่ะใช้โลกของเธอได้ไหม
หรอ โอเค
ไม่ได้
อ๋อ
เจ๊รับโทรศัพท์ไหมมาโทรศัพท์
เจ๊บอกนี่อร่อย
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบทานขนมชั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีไม่ชอบทำร้ายใครและอ่อนไหวง่าย